ตกใจจริงๆนะเมื่อวาน คนทั้งประเทศมีอาการช็อกเล็กๆ
ใช่ข่าวนี้ต้องบอก
ถ้าพูดถึงหมอแอร์แห่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าสังคมจำนวนไม่น้อย
รู้จัก
ยังมีภาพจำนั้นก็คือ ดาวรุ่งตำรวจ
ใช่
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
หมอใจดี หมอจิตวิทยาเด็กด้วย
เป็นหมอจิตวิทยาเด็กใช่
คือภาพหมอแอร์เมื่อหลายปีก่อนหนึ่งหมอใจดีเป็นหมอ จิตวิทยาเด็ก
จิตวิทยาเด็ก
เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
เป็นดาวโรจน์ของแวดวงตำรวจสายอะไรสายหมอ
สายหมอ
ประมาณนั้นสายแอดมินสายหมอประมาณนั้นนั่นนะครับ กระพริบตาทีเดียวโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานไปดูภาพตั้งต่อไปนี้ครับเอาภาพขึ้นจอเลยครับ
เชิญค่ะ
ตกใจ ที่คาดหน้าเสื้อลายๆก็คือ
หมอแอร์
หมอแอร์ชื่อเป็นทางการก็คือพันตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาล
พัน อัญชุลี ใช่
ปรากฏว่าสาธารณสุข ร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ค่ะ
บุกไปจับกุมหมอแอร์ที่คอนโด
ค่ะ บอกได้ใช่ไหม
ชื่อ The Seed Memory สยามถนนพระรามหนึ่ง
Memory สยาม ค่ะ ค่ะ
The Seed Memory สยามถนนพระรามหนึ่งก็แถวแถวแถวสี่แยกมาบุญครอง
Memory สยาม เลยขึ้นไปถัดขึ้นไปหน่อยสนามกีฬาไปนิดนึง
เยื้องเยื้องกับสนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัย
กีฬาแห่งชาติใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ฝั่งหนึ่ง
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ค่ะเข้าไปในซอย
เข้าซอยนิดนึงตรงนั้นยังเป็นถนนพระรามหนึ่ง
เกษมสัน 2 พระราม 1
เป็นเส้นเดียวกันกับ
สยาม
สยามพารากอน
ใช่
ดังนี้เป็นต้น
ตรงขึ้นไปแต่ข้ามแยก
โอเค ตกใจเกิดอะไรขึ้น ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกับกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานอาหารและยาก็คืออย.
ค่ะ
สนที่กำลังการบุกไปจับเธอที่คอนโดของเธอ
ค่ะ
โอ้ เกิดอะไรขึ้น ครั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะหมอแอร์นะ เครือข่ายของหมอแอร์ ถูกออกหมายจับและก็ถูกจับกุม รวมตัวหมอแอร์ด้วยมันก็5คนด้วยกันนะครับ
เป็น5 4บวก 1คือบวกหมอแอร์
ไปดูรายชื่อกันสักนิดสิครับไปดู5หมายจับเครือข่ายหมอแอร์สักนิดสิครับ
ขบวนการนี้ ใช่ค่ะ ประกอบด้วยนะคะคนแรกก็หมอแอร์แน่นอนค่ะ
อธิบายกันนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ข้อหาหมอแอร์ก็คือ สั่งซื้อยานอนหลับ
ค่ะ
ยาสะกดประสาท
ค่ะ
ซึ่งแปลงสภาพเป็นยาเสียสาวได้
ใช่อันนี้แหละคืออันตราย
สั่งซื้อยานอนหลับยาสะกดประสาทบางประเภทบางขนาด
ค่ะ
ซึ่งแปลงสภาพเป็นยาเสียสาวได้
หรือเอาไปเป็นสารเสพติด
ซื้อเอามาปล่อย
ค่ะ
ในตลาดมืดๆราคาดี
ราคาดีไง ราคาดีซื้อมาราคาหนึ่ง
อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้หมอแอร์ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของตัวเองจากชีวิตตำรวจที่น่าจะมีอนาคต
ค่ะ
จากคุณหมอ
ตำรวจและหมอ
จิตวิทยาเด็กซึ่งก็น่าจะได้รับการยอมรับ ในระดับหนึ่ง นอกจาก อาชีพรับราชการเป็นตำรวจอีกด้านหนึ่งคุณหมอก็ยังเปิดคลินิกมีตั้ง2คลินิก
ใช่ค่ะ
แต่อะไรคือจุดเปลี่ยนอะไรคือแรงผลักให้หมอแอร์ตัดสินใจเดินบนถนนเส้นสีเทาๆ
เป็นหมอย่อมรู้ว่ายาแบบนี้เป็นยาต้องห้ามนะ
ไม่ใช่หมอก็รู้
<laughs>
ไม่ใช่หมอก็รู้
หมอยิ่งต้องรู้สิ
ไม่ใช่หมอก็รู้เพราะไอ้ยาพวกนี้
มันไม่ได้ซื้อได้ทั่วไป
แปลงสภาพให้เป็นได้ทั้งยาเสพติดแล้วก็ยาเสียสาว
ถือบอกถ้าไปผสมก็จะเป็นยาเสพติดเป็นสูตรยาเสพติดสูตรต่างๆได้
ก็ว่ากันไปก็ใช้เป็นยาเสียสาวหลักๆก็ใช้เป็นยาเสียสาว
ซึ่งอันตรายมากนะตรงนี้
โอเค ก็ปรากฏว่าในการจับกุมหมอแอร์ครั้งนี้ ตำรวจไปขอออกหมายจับรวมทั้งสิ้น5หมายด้วยกัน
ใช่ค่ะ
คนแรกก็คือ
หมอแอร์นั่นเอง
ในฐานะที่เป็นตัวการใหญ่ของเครือข่ายค้ายาเสียสาว
ล็อตนี้ที่จับ
คนที่สอง
ดุริยรักษ์อุปชัยเขาบอกคนนี้เป็นคนเฝ้ายา
เป็นคนเฝ้ายาเป็นคนเฝ้ายานะเป็นคนเฝ้ายานะ
แปลว่า ก็เฝ้ายา
คนที่สาม
ชื่อณัฐพัฒน์ธิรโชติเขาบอกคนปล่อยยาอันนี้เป็นรายใหญ่ด้วย
เป็นคนปล่อยยาเป็นคนปล่อยยา
แล้วเป็นเจ้าใหญ่
เป็นมือหลักในการปล่อยยาก็แล้วกัน
ใช่ค่ะมือหลักในการปล่อยยา
คนที่สี่ครับ
ปกรณ์จันเทพอันนี้ก็เป็นคนปล่อยยาเหมือนกัน
ก็เป็นคนในเครือข่ายปล่อยยา และคนสุดท้าย
อรชุนจันทนามคนปล่อยยาเหมือนกัน
นี่ก็ปล่อยยาเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึง ในวงจรโจรนะในวงจรหมอเสียไอยาเสียสาวนะ
ค่ะ
ในกลุ่มของคนปล่อยยาเขาก็จะมีเลเวลเขา
อ๋อมีระดับ
ใช่
สายตรงสายรองเหรอ
ขาใหญ่เนี่ยก็คือณัฐพัฒน์
ค่ะ
ถัดลงไปก็คือปกรณ์แล้วก็ค่อนข้างจะ
สับเซตลงไปย่อย
ท้ายๆของวงจร ท้ายๆของวงจรยาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็คืออรชุน ตำรวจออกหมายจับทั้งสิ้นก็ 5คนด้วยกันก็
รวบหมด
รวบได้ 4เข้าใจว่าอรชุนยังจับไม่ได้
ใช่ ยังหนีอยู่ใช่ค่ะหรือว่ากลางดึกเมื่อวานจับได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
ข้อมูลที่เรานำเสนอตรงนี้คือข้อมูลณตอน6 โมงเย็น
ค่ะ
กลมๆ6 โมงเย็นของเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
หลัง6 โมงเย็นไปแล้วหมายจับมีเพิ่มหรือไม่จับใครได้เพิ่มเติมรอสักครู่
มีการเปลี่ยนแปลง ค่ะเพราะเราต้องรอยืนยันเราจะได้ข้อมูลมานำเสนอก็เกรงว่าเดี๋ยวจะผิดพลาดก็รอ
รอสักครู่ รอสักครู่
confirm ให้ได้ชัดๆก่อน
อ่ะจาก5หมายจับคราวนี้มาดูเครือข่ายค้ายาเสียสาวของหมอแอร์สักนิดสิครับ
ค่ะ
โอเค
อธิบายเครือข่าย
ตัวการใหญ่นะตัวการใหญ่ก็คือหมอแอร์
ภาพมีอยู่บนจอคนเดียวคือหมอแอร์
หมอแอร์ใช้ชื่อ11คลินิก ซื้อยา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใช้ชื่อ 370 คนตาย
เป็นคนรับยาหรือใช้ยา
รับยา อธิบาย กฎกติกาของอย.สักนิดสิครับในกรณี
ใช่
ไอ้ยาพวกนี้ มันมีกฎกติกาในการซื้อ
อย่างไรบ้าง
และในการจำหน่ายต่ออย่างไร
เอาง่ายๆเลยการซื้อยาตัวนี้เราไม่ใช่ว่าไปคลินิกไหนแล้วจะซื้อได้นะการซื้อนะต้องมีใบแพทย์คือใบหมอใบอนุญาตหมอเนี่ยแหละในการที่จะเซ็นคำสั่งซื้อในการจะสั่งซื้อยาแล้วการสั่งซื้อยาก็ซื้อยาไปโดยตรงที่
โอเค
อย.เท่านั้น
แยกเป็นสองระดับ ถ้าเป็นผู้ป่วยจะไปซื้อยาโอเคต้องมีใบสั่ง ต้องม
มีหมอรับรองให้ใช้ยา
ีใบสั่งยาของแพทย์
ใช่ค่ะ
แต่คนที่จะ ซื้อมาขายไม่ว่าจะเป็นคลินิกโรงพยาบาลหรือร้านขายยาทั่วๆไป
ค่ะ
ที่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
จะต้องสั่งซื้อยาไอ้เหล่านี้ผ่าน
หมอ อย.
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.
ใช่ค่ะ
อย.จะเป็นตัวผ่านออเดอร์การสั่งซื้อทุกออเดอร์
ใช่ค่ะ
ดังนั้นอย.จะรู้หมดใครสั่งซื้อยาเหล่านี้
มีข้อมูล ค่ะ
ซื้อเมื่อไหร่ซื้อเป็นจำนวนเท่าไหร่
ใช่เป็นข้อมูลหมด
อย. จะเป็นข้อต่อตรงกลางจะรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดจะมี
แหล่งรวม
record ทั้งหมดนะครับ
การใช้ยาด้วย
ทีนี้โอเคเป็นคนผ่านออเดอร์สุดท้ายคนที่จะเอายามาขายให้กับผู้สั่งซื้อ
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นใครก็อีกเรื่องหนึ่งแต่การสั่งซื้อออเดอร์มันต้องแจ้งผ่านทางอย.
ใช่แล้วต้องเป็นหมอด้วยต้องมีหมอใช้
ทั้งหมด
ID ของหมอด้วย
ที่สำคัญที่สุดนะย่อเรื่องก็แล้วกันที่สำคัญที่สุดนะก็คือ คนที่ จะสั่งซื้อยาไปขายเนี่ยต้อง report รายชื่อคนไข้ที่มารับยาที่มาซื้อยาไป
ใช่ ไปใช้
กินด้วยนะ
ใช่ยาตัวนี้ต้องมีคนไข้ต้องมีคนไข้ใช้จริง
ทีนี้ปฏิบัติการค้ายาเสียสาวสั่งซื้อยานอนหลับบางขนาน สั่งซื้อยาสะกดประสาทบางประเภทแล้วไปแปลงสภาพเป็นยาเสียสาวขายให้กับยุทธจักรกลางคืนเท่าๆกันนะครับ
ค่ะ
หมอแอร์เนี่ยจะใช้ชื่อ11คลินิกในการสั่งซื้อยา
ค่ะ
อย.รู้ก็เพราะว่าอย่างที่กราบเรียนมันต้องผ่านอย.
ใช่มันมีข้อมูลหมดไง
ขณะเดียวกัน หมอแอร์ก็ไปเอาชื่อคนตาย370คนด้วยกัน370ชื่อด้วยกัน
เป็นผู้รับยาใช้ยาตัวเนี้ย
มา ระบุเป็นผู้รับยาไปกิน
ใช่มันต้องมีคนใช้ยาไงถึงจะเซ็นออกมาได้เนี่ยแหละ
ถูกไหม ทีนี้ทั้งวงจรของหมอแอร์นี่เขาใช้แก๊ปหมดเลยนะ
ค่ะ
เขาใช้แก๊ปหมดเลยนะ
ใช้บริการไงทันสมัยไง <laughs>
เขาใช้รถแก๊ปในการรับส่ง
รับส่ง
เก่งมาก หมอแอร์ก็ใช้บริการแก๊ป ไปรับยาจากผู้จำหน่ายแล้วก็ส่งไปเก็บไว้ที่
ค่ะ
แฟลตตำรวจ
ค่ะ
โดยให้คนที่ชื่อดุริยลักษณ์เป็นคนเฝ้ายา
ใช่แล้วที่แฟลตตำรวจนะจุดนี้ที่แฟลตตำรวจจุดนี้
แฟลตตำรวจ แฟลตตำรวจจะอยู่ในซอยพหล6ใช่ไหม
ค่ะโดยประมาณ
พหล พ้น6หมายเลข6ใช่ไหม
ใช่ค่ะเฉลิมลาภอ่ะเฉลิมลาภซอยเฉลิมลาภ
โอเค ชาวบ้านเขาเรียกซอยเฉลิมลาภหรือจะเรียกซอยแฟลตตำรวจก็เป็นที่เข้าใจกัน
ค่ะ
แต่เป็นทางการน่าจะเป็นซอยพหล6หรืออย่างไรถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
โอเค ว่ากันที่จริงนะ ในซอยมีแฟลตตำรวจก็จริง
แต่
แต่สมัยโบราณเมื่อสัก 20-30 ปีก่อนเขาบอกว่าไอ้ซอยเนี่ย
มีอะไรคะ มีอะไรคะ
ซอยโจร
ซอยโจรเลยเหรอแฟลตตำรวจอยู่ในนั้นเป็นซอยโจรได้ไงอ่ะ
โจรชุม ใช่
มันท้าทายเกินไปนะแฟลตตำรวจอยู่ในนั้นแล้ว
ใช่ ใช่ 20 ปีที่แล้วโอเคโอเคไปเก็บไว้ที่นั่น
อ่ะ ค่ะ
ก็ให้ ผู้ชายที่ชื่อดุริยลักษณ์เป็นคนเฝ้ายา
เป็นคนดูแลเฝ้ายาจัดอะจะส่งไปไหนยังไงอะ
ที่นามสกุลอุปชัยนั่นแหละ
ค่ะ
จากนั้นหมอแอร์ก็จะ สั่งแก๊ปให้ไปขน ยาเสียสาวจากฝ่ายตำรวจ ไปส่ง เก็บไว้อีกที่หนึ่งแค่บางส่วนตรงนี้มันมีคำถามคือยาทั้งหมดที่สั่งซื้อจะเก็บไว้ที่แฟลตตำรวจจากนั้นก็กระจายต่อ
ค่ะ ค่ะ
บางส่วนเท่านั้นส่งต่อไปที่นนทชัยเพลส
นนทชัยเพรส
ที่นั่น คนที่ชื่อปกรณ์
จันเทพ
จันเทพเป็นทั้งคนเฝ้ายา
คนเฝ้ายาและปล่อยยา
และเป็นคนปล่อยยาด้วย ทั้งเฝ้าทั้งปล่อยยาด้วยนะปกรณ์
ใช่ค่ะสองขา
ที่นนทเพลสนนทชัยเพลสนะ
ค่ะ
ด้วยความเคารพอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรสักครู่ สังเกตรับยาไปเก็บไว้ที่แฟลตตำรวจก็ใช้แก๊ป เอาขนยาจาก
แต่ตำรวจมาที่นนทชัยเพรส
แฟลตตำรวจ ส่งไปที่นนทชัยเพลสก็ใช้แก๊ป
ใช่ค่ะ
มันเนียนนะสุดยอดจริงๆจากนั้นปกรณ์ก็จะ
มันเนียนมันไม่รู้ไงมาส่งของอะไรยังไง
เอาไปส่งขายเป็นการทั่วไป
ใช่เอาไปปล่อยอ่ะ
และรวมถึงขายให้กับคนที่ชื่อ
อรชุนจันทนาม
อรชุนจันทนาม คนที่ยังจับตัวไม่ได้ข้อมูลเมื่อ
ค่ะ
6 โมงเย็นเมื่อวานนะ ก็เป็นการส่งขายทั่วไปและขายให้อรชุนตามคำสั่งของณัฐพัฒน์
ใช่อรชุนก็ไปปล่อยต่อขายต่อ
ก็นี่ไง จึงบอกว่า สาวณัฐพัฒน์เธอคนนี้เธอเป็นขาใหญ่ในการปล่อยยา
ของแก๊งนี้
ถูกต้อง
ของแก๊งนี้
ทีนี้ เงินที่ได้จากการขายยา จะมีการโอนไปที่หมอแอร์ที่เขาจับได้เนี่ย
เส้นเงิน
ก็เพราะมันมีเส้นเงินจากณัฐพัฒน์และจากปกรณ์เนี่ย
แล้วก็เครือญาติต่างๆ
ไหลไปที่หมอแอร์
หมอแอร์ ใช่ค่ะ
เขาจับได้เลย ตำรวจเขารู้อยู่แล้วณัฐพัฒน์เนี่ย เล่นแก่ยาเสียสาว อันนี้ชัดเจนนะ
ใช่ค่ะด้วยความเชื่อมโยงโครงข่ายต่างๆ
ว่ากันว่ายังมีหมอที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกประมาณสัก 4-5 คนในเบื้องต้นเงินหมุนเวียนในเครือข่ายเท่าที่ตรวจสอบได้เบื้องต้นเท่านั้นนะ
ค่ะ
80 ล้าน
80 ล้านนี่คือเบื้องต้นที่ตรวจเจอนะ
แต่ว่ากันว่าเส้นเงินมันแทงรอบทิศเลยเส้นเงินแทงรอบทิศเลยโยงถึงหมอ 4-5 คนด้วย
ใช่
เบ็ดเสร็จเขาว่ากันว่า
มีบุคคลเครือข่ายเครือญาติอีกโดยประมาณใช่
400ล้าน 400ล้าน โอเควันนี้เราจะเติมคำในช่องว่างหมอ 4-5 คนนั้นคือใคร11 คลินิก คือ
คือที่ไหนบ้าง
ที่ไหนบ้างและรวมถึง โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเติมคำในช่องว่าง